ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ลุยเลยครับเลย
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
มาฮะมาฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ทำไม skin ตัวนี้มันเยอะจังวะ
ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย
ระเบิดมาไหม มันจะมาผลัก buff ออก
ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ID RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น
<laughs> ผลักไม่ไป ผลักไปแต่คน
FC Panda ครับมูลาดอ่ะ
ใช่เหรอปิดแชทไว้ดิ
อืม
<laughs> sorry
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
ชิวๆครับผมนอนเล่นนอนเล่น
อืมมีคนชิวทั้งนั้นเลย
ชิบหายแล้วมาไม่ทัน
<laughs> สกิลหนึ่งปาดเรียบ เรียบร้อยฮะ
โจมตี
อืม
ศัตรูหายไปแล้ว
ยังไงมูลาด
อืม
ศัตรูหายไปแล้ว ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
มาครับแพนด้าจังเกิลเอ้ยมันจะตายอยู่แล้วฟลอเรนติโน
ไม่ตายอะดิ ไม่ตาย
ใครฟาร์มมาฝั่งโน้นอ่ะเอเดนดอร์
มาล่างดีกว่าไหม เอ็นเดอร์ฟาร์ม
นี่ไงนี่ไงมาป่ะมาป่ะเนี่ยเดี๋ยวดักเล่นตรงนี้เลย ชิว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 ๆเลยตรงนี้มา
กำลังไปกำลังไป
ชิวๆมา
มีทันเดอร์เบิร์สอยู่
Dragon and Slayer. Our Slayer Lane tower is under attack.
เอดอไม่น่ารอด
นี่ไงดักทางไปเลย
เอ้า
ดักทางไปเลยครับผม
เรียบร้อยไปยิงคองมาแล้ว
รวมตัว
ก็จะมาล้าแบบสวยๆงามๆสักหน่อย อดเลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อ้าว ยังไงด้านล่างได้ไหม
Dragon Lane tower is under attack.
ฟาร์มชิวๆก็ฟาร์มชิว
skill ultimate ถอยยังไม่พร้อม
ๆมันเอามังกรปะเนี่ย
ไม่น่าเอาโอ้ยยิงสุดยิงโดนน่ะ
เฮ้ยเดินติดอะไรเนี่ย
มันชกเลยนะติดพลาดเรียบร้อยมึง
แล้วมูลาอะไรมูลาโลมเหรอ
เอ้ยยังกันทันด้วย มุลาดกลาง
อ้าว ลาดกลางแล้วเวทอ่ะ
ไม่รู้มันถ้าจะหาจากเทลแหละ
เอาอะไรไปเวท
มุลาดอะไรอะ อะไรวะมุลาดอะไรวะ
เกี่ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บปับปับ โอ้โห ไม่ต้องขยับ
หายเลย ไม่ได้ขยับฮะ
Slayer Lane Tower is under attack.
ยิ่งหายแล้วสุ มาได้ปะมาได้ปะ
ได้ได้ได้ เฮ้ยข้างหลังมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ พาราติโลมันลำมังกรได้ด้วยโอ้โห
มันโดมันตายเอเลนดอร์
เอาพี่ตายแล้วเอาตายด้วยดีกว่า
ตายแล้วลุมสามสี่ตัว
ยังไงฮะยังไงฮะยังไงฮะ
มา
มีใครจะเอาหน้ามารับ
อืม
ทันเดอร์บัสไหม โอ้ไปล่างหมดเลยไปทำอะไรข้างล่างวะนะเฮ้ย ไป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  บวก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 
เล่นกลาง
บวกแล้วบวกแล้วบวกแล้วเฮียโดนเลยนะ มุลาปาด
เวลามาโชว์เลยเกมเนาะ
เอ้ยโอ้โหมูลาดตรงนี้มันเอาสแต็กจากไหนอ่ะ
เฮ้ย
งงเลยโอ้ เออเลยกูโดนมูลาดเอาสแต็กจากไหนก็ไม่รู้
นี่ไงตายไปเลย
นี่ไงโอ้โหได้ป้อมด้วยคิวฮะ
ก็เหยียบไปเลยขาป้อมไปเลย เฮ้ย มาอีกตัวปะเนี่ย
ไอ้ดอมา
มาอีกตัวปะเนี่ย
<laughs> ตายแล้วตายเลยดอเอา
เฮ้ย skill ไม่โอ้โห
เรียบร้อย
skill วืด
ปาดผิดทางไปดีครับตอนนี้จริงเหรอเฮ้ยมันกลับมา
เฮ้ยมับ จบ
มานี่มานี่นี่นี่
อยู่ในพุ่มอ่ะตีไม่ได้เมื่อกี้อะ โอ้โหอย่างเซ็ง
เฮ้ยอันนี้มาเร็วมาเร็ว
เจอเรนดอนเล่นแล้ว เมื่อกี้ถ้าฟอร์เรนไม่มานะไม่ตายนะเว้ยเมื่อกี้
เฮ้ยโดโดกโอ้โหโดน ร้อยกูตายไปเนี่ย เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยตาย โอ้โหไม่น่ากันป้อมเลยไม่น่าฝืนกันเลย ฝืนกันแล้วชอบตายเดี๋ยวพอได้ทำอะไร
ฟอร์เรนมาได้ไง
กลางหน่อยกลางหน่อย เฮ้ยมุนหลาไม่ตายเหรอ
เรียบร้อยตายไป ไล่เองอะเอ้าทำไมได้วะเนี่ย ผ่านตัวตายเหรอ
อืม
ฝ่ายด้านบนมันเอาเนี่ย กันได้เปล่า
บ้า
Our Slayer Lane tower is under attack.
เอ้ยลำอะไรขนาดนั้นนะ
ฮ่าตามไม่ได้ มันตามไม่ได้มันใช้ตีไปแล้ว เอามัน โอ้โหตันอะไรวะเนี่ยเอ้ย
โอ้โดน โอ้โดนผลักไอ้เหี้ย โอ้โหลัมเบอร์ ตัวมึงโคตรซีซีเลยวะ
มีหน้าตาย
อ้าว โดนลัมเบอร์ทุบตายเลยเรียบร้อย ลัมเบอร์มาโคตรซีซี ได้ไหมโดดทับ
เฮ้ยโอ้โหตันเทล
โดนยกโดนยกโดนตันโอ้โห
ตันเทลอะไรวะเนี่ย
รับทีมก็รับทีมวะต้องหาทางตัวรอดเอง
ซีซีอะไรมันเยอะจังวะ
อู้จะกันกลางยังไงอะทีเนี้ย ดูมันทุบอื้อหือ ไม่ออกด้วยนะตันซีกูเนี่ย
เฮ้ยทุบมันไม่โดนโอ้ยโดนตันอีกแล้ว
เอ้า หายแล้วมันไปด้วย
อะไรวะคือแบบเข้าไปตั้งหลาย
ทางแตก
skill มัน flick เดียวมันรอด
มีคนเคลียร์ป้อมโอ้โหมีคนเคลียร์ร่าง เรียบร้อย
flick เดียวรอดเนี่ยนะ เฮ้ยเดี๋ยวจะ cancel
อินดอร์รอด
flick เดียวรอดกูใช้สี่ skill ไม่ตามไม่ทัน flick เดียวรอด เอาชิบหายด้านบน
เฮีย เฮีย
อ้าวอยู่ๆก็เสียเปรียบมันเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เพราะอะไร
งงเลย โดนลัมเบอร์กับเทลเทลก็ไม่ตายลัมเบอร์ก็ไม่ตาย อะไรครับนี่อ่ะ เหี้ย
Slayer has been defeated. The enemy Dark Slayer has been summoned.
อิ่ว เอ้ยมุลาด
เฮ้ยทำไมตันไม่ได้เมื่อกี้มันตันก่อนเหรอ
ปาดมันปาด
โอ้
ใช่มันตันก่อน
ยตันก่อนเฉย สภาพ
เรียบร้อยโดนผลัก เอาชิบหายแล้วเยน่า
เฮ้ยโดนตันเทลอีกแล้ว เฮ้ย
ดีซีโคตรน่ารำคาญ
ตายตาย
เออสวย
เฮ้ยมันพลิกตาม ซีซีอะไรเยอะแยะไปหมด
เอ้ยลัมเบอร์มันอะไรขนาดนั้นนะเอ้ยพอเลยน่ะ
เฮ้ย
เอา
อะไรวะเนี่ยฮะ
Our base tower is under attack.
เฮ้ยเทลเจ็บอยู่นะ
ใครอยู่เลนบนอ่ะ
เราติดเราติด
แพนด้าเหรอไม่ใช่แพนด้ามูลาดเหรอ
มีแค่มุลาดกับฟอร์เรนติโนนะ เอ้ยเอาเรื่อง
ได้ด้วย ไล่แม่งหมดอ่ะตอนนี้ <laughs> ไม่กลัวอะไรแล้ว
ไม่เทล
ขอไม่โดนตันเทลวะ มันกาวเกินอะโดนตันเทนตายเอ้ยตันเทลตาย ดักแป๊ะ เกียร์บนเลย
ต้องออกฟูลดาเมจ
กู damage ไปเลย คือแบบล้วง carry พอ
<laughs> แบบ ถ้ามันเข้ามาใกล้ๆก็ตายนะ
<laughs> อ่ะเฮือเอ็นรอตายไปเลย
โอ้ยซีซีอะไรวะเนี่ย
ตามอะไรของมัน
ไอ้ฟอเรน
ตามอะไรของมันตามตามเออตายไปดี
ต่อว่าว ทำอะไร
Is low. Back to base.
อะไรจะขนาดนั้นนะฟอเรน
อื้อหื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 อ สาย damage อะไรครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ลัมเบอร์ไม่ตายจริงดิ หนาไปวะ ตัวอะไรวะน่ะ โคตร
ปล่อยเลนไหนดีวะ เลนกลางไปเลยเอาบาแลกกลางไปเลยเฮ้ยโอ้โหเอลสูโดนปาด
หนาก็หนาจัด ตัวอะไรโดนปาด นี่น่า
โดนมูลาปาดหน้าไปเอ้ย
เอ้ยลัมเบอร์น่ากินจัง ฆ่าทีตัวนะ
เฮ้ยชึบเฮ้ยกดโดนเทล
เอ้าโดนโอ้โหโดนมุลาด นี่อ่ะ
ตันไปสอง
เฮ้ย เอาเข้ามาแล้วเอาเรียบร้อยตายเถอะ
ตาย <laughs> มันหนาแค่ไหนวะน่ะ เฮ้ย มันไม่มีอะไรกันแล้ว
นี่ฆ่าแม่ง
<laughs> ตายไปเลยในบ้านไม่มีคนกันน่ะบอกก่อน
ฆ่าแม่งเลย
เหยียบทีหน้ากระจุย เฮ้ยเราไม่ใช่สไลด์ไปแล้วเอ้ยเอ้ยใครอะ2-1
เฮ้ยเยน่าไปแล้ว นี่ไงตอนนี้
อุ้ย
เออตายไปเลย
ยิงตายไปเลย
สูตรแรงมาก
Your team has destroyed a tower.
ไว้กลับบ้านก็ได้วะ ถึงเวลา late game แล้วต้องนั่งเล่น <laughs> นั่งเล่นกันถึงเวลา late game แล้ว ชาร์จอยู่นะ
อุ้ยเจ็บนะโอ้
หรือเปล่า
อีกแล้วนะเทลตลอดเลยนะ
ตามไปครับผม
ฉันเก่งจัง ฉันมันไกลจังวะเทลอะเอ็นดอร์ 17แล้ว
จริงไหมจริง
ไกลมาก
เอเรนดอร์กับเทลตอนนี้ ล้วง
เฮ้ยเทลได้ก่อเกิดแล้ว
เทลดีกว่า
เอ้ย เทลไม่ได้ก่อเกิดแล้ว
เดี๋ยวก็เกิดแล้วตังหาตังแถวไหนอะ ปล้นใครมาปะวะ
มันฆ่า ไม่รู้อ่ะ อยู่มันก็มีก่อเกิดวะ
เฮ้ยเยอะเยอะเฮ้ยเทลเทลเทล
เฮ้ยมันแอบตรงนี้ได้ไงเนี่ย ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอ้า ไม่ได้ตัวนั้นด้วยเทลแม่งฟิกเทลแม่งเห็น
ตูมาจากนี้เฮ้ยโอ้โหโลอีก
ไปได้อีกได้อีก ฟิก
อะไรจะขนาดนั้นมุลาด
ตูม นี่มันตายสามเอาของ
อะไรวะโดนเทลฆ่าอีกแล้วทำไมเยน่ามันฆ่าช้าจัง เมื่อกี้แบบเห็นเยน่าเข้ามาแล้วเออมันจะตายเมื่อไหร่วะ จะตายก็ไม่ตายดีเทลมีดุดเลี่ยไม่มีนี่หว่าอารอน
ก็เกิดแล้ว เออทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ชอบขึ้นว่าอะไรวะไม่มีวับแดงคืออะไรไม่มีวับแดง
หมายถึงทีมตรงข้ามไง
มันอยู่ๆมันก็พิมพ์ให้เองนะ
เปล่า ไม่เข้าใจเป็นบั๊กมันเป็นบั๊กเป็นบั๊ก
Our infinite Slayer is pushing.
เฮ้ยเลยดอ
ฆ่ามันตัวเดียว โอ้โหแรงไม่ต้องอันนี้ก็
โอ้โห
จะตายแล้ว
ตีสองทีเลือดหายเป็นข้อเลย
ไม่ต้องตีก็จะตายแล้ว
ใส่ damage
ดักมาล่าง
19เลยเหรอเอเลนดอร์ เฮ้ยตายน่ะ เฮ้ยบังให้กันด้วย
ถึงไม่ตาย พวกนี้มันเอาพวกนี้มันเอา
เฮ้ยลงเทลได้เนี่ยลงเทลได้เนี่ย เอามันยกเฮ้ยฟิกยก
เฮ้ยฟิกยกว่ะอะไรวะน่ะ เฮ้ยมันเข้าเฮ้ยมันเข้าใครวะเข้าไปไหนวะน่ะ
ชิบหายตายเลย
ฟอเรนมั่วแล้วฟอเรน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหสับเคียวไม่ทัน ฆ่ามันดี
เฮ้ยเทลมันยืนยิงกันเนี่ย
<laughs> สับเคียวไม่ออกอะกดไม่ติด
ป้อมฮะตอนนี้กูป้อมฮะ
สุเอลสุยิงบ้าน <laughs> โอ้ยจบแล้ว
จบเกมไปดิ
โอ้
ได้เวลานอนเล่น
อุ้ย คะแนนอันดับหนึ่งอะงงๆเล่นแบบเกาๆเนี่ยนะเล่นแบบไม่ได้ตั้งใจ
อันดับห้าเล่นไปกูไม่เคยจะได้เดินเลยไม่งโดนตันรัว